สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้จะเป็นคลิปที่ 2 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสร้างภาพนิ่งให้เป็นภาพวิดีโอเคลื่อนไหวโดยใช้ AI นะครับ คือการสร้างวิดีโอด้วย AI ที่กำลังเป็นที่นิยมทำงานโดยรับคำสั่งข้อมูลจากคุณ เช่นคุณพิมพ์ข้อความที่อยากให้จะพูด AI จะสร้างวิดีโอที่มีอวตารหรือผู้พูดเสมือน พร้อมเสียงที่เหมือนคนพูดจริง หรือถ้าคุณมีภาพนิ่ง AI สามารถเปลี่ยนภาพนั้นให้เป็นภาพวิดีโอได้ ทำให้เหมือนคุณมีทีมตัดต่อส่วนตัวทำงานให้คุณเป็นอัตโนมัติให้เลยครับ การสร้างวิดีโอด้วย AI อย่างแรกนะครับก็คือการเตรียมข้อมูลนะครับ การเก็บรวบรวมข้อมูลรวมวิดีโอ รูปภาพเสียง หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาใช้เป็นวัตถุดิบนะครับ การประมวลผลเบื้องต้นการปรับแต่งข้อมูลเช่นการลดขนาดไฟล์ การแยกฉากหรือการลดเสียงรบกวน เพื่อให้ข้อมูลพร้อมใช้งาน การเลือก AI เครื่องมือนะครับ เช่น Synthesia Runway Pictory สำหรับการสร้างวิดีโอจากข้อความหรือสร้างภาพเคลื่อนไหวนะครับ 3. การสร้างวิดีโอ การ Text to Video AI สร้างวิดีโอจากคำอธิบายข้อความ หรือ Matrix Video AI การสร้างเคลื่อนไหวจากภาพนิ่ง AI Based Animation หรือเพิ่มแอนิเมชันการเคลื่อนไหวที่สมจริงนะครับ เครื่องมือเผยแพร่ยอดนิยมที่ใช้งานกัน 1. Runway ก่อตั้งในปี 2018 เพื่อช่วยให้นักสร้างสรรค์และนักพัฒนานำปัญญาประดิษฐ์มาใช้สร้างเนื้อหาได้ง่ายขึ้น พัฒนาเพื่อใช้งานในด้านการสร้างวิดีโอ พัฒนาเพื่อใช้ในงานด้านการสร้างภาพวิดีโอ เสียง และโมเดล 3 มิติ โดยไม่ต้องเขียนโค้ด เหมาะสำหรับงานศิลปะครีเอทีฟหรือการตัดต่อวิดีโอและโปรเจกต์ทดลองด้านปัญญาประดิษฐ์ Sora AI เป็นเครื่องมือสร้างวิดีโอจากข้อความโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ช่วยแปลงสคริปต์หรือแนวคิดเป็นวิดีโอคุณภาพสูง เหมาะสำหรับงานการตลาด การเล่าเรื่อง การสื่อสารเชิงธุรกิจเพื่อลดเวลาความซับซ้อนในการผลิตวิดีโอ Creed เป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ที่เน้นการใช้งานคำตอบและช่วยวิเคราะห์ข้อมูลในการเชิงธุรกิจและการจัดการ ถูกออกแบบมาสำหรับการใช้งานบริษัทหรือองค์กรที่ต้องการเครื่องมือสำหรับตัดสินใจ เหมาะสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลการคาดการณ์และช่วยให้การตัดสินใจในการระดับองค์กร Luma Dream Matrix พัฒนาโดย Luma AI เพื่อเน้นการสร้างเนื้อหาสามมิติด้วยความสมจริงและการใช้งานที่ง่าย มุ่งเน้นด้านการสร้างโมเดลสามมิติงานเกม การออกแบบสถาปัตยกรรม และภาพยนตร์ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างโมเดลสามมิติคุณภาพสูง เช่นนักออกแบบหรือผู้สร้างสื่อ MiniMax AI การสร้างและปรับแต่งวิดีโอด้วย AI โดยเน้นประมวลผลที่รวดเร็วและใช้งานง่าย ระบบถูกออกแบบมาให้สามารถสร้างวิดีโอคุณภาพสูงจากข้อมูลหรือแนวคิดที่มีอยู่ได้โดยไม่ต้องคุณภาพสูงและจากข้อมูลหรือแนวคิดที่มีอยู่ได้โดยอัตโนมัติเหมาะสำหรับการผลิตเนื้อหาวิดีโอในงานการตัดต่อ Synthesia คือแพลตฟอร์ม AI สำหรับสร้างวิดีโอจากความโดยใช้อวตารพูดได้ที่สมจริงรองรับมากกว่า 120 ภาษาสามารถปรับแต่งโลโก้ สี ฟอนต์ และเสียงให้สอดคล้องกับแบรนด์ เหมาะสำหรับการฝึกอบรมการตลาดการนำเสนอโดยไม่ต้องถ่ายทำจริงหรือทักษะการตัดต่อขั้นสูงนะครับ ตอนนี้ก็มาลองใช้เครื่องมือของ Runway นะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็ให้พิมพ์ค้นหาที่ Google นะครับ เขียนว่า Runway นะครับผม โอเคครับ พอเขียน Runway เสร็จนะครับ แล้วก็เข้าในเว็บไซต์เลยนะครับผม พอเข้าเว็บไซต์เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้ล็อกอินก่อนนะครับ พอล็อกอินเสร็จใช่ไหมครับ พอที่เสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอล็อกอินเข้ามาเว็บไซต์แล้วใช่ไหมครับ ก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ พออันนี้เสร็จใช่ไหมเราต้องการในการเพิ่มวิดีโอของเรานะครับ ในการสร้างวิดีโอของเราใช่ไหมครับ ก็มันจะมีว่า AMP up นะครับในการ New Session ครับในการเพิ่มเข้าไปข้างในเลยครับผมพอเข้าได้เสร็จใช่ไหมครับ ก็จะมีเป็นวิดีโอนะครับ พอเราต้องการให้เป็นภาพให้การเคลื่อนไหวเป็นภาพวิดีโอใช่ไหมครับ ก็หาในการเพิ่มรูปภาพที่เราต้องการจะใส่นะครับ พอต้องการภาพเสร็จเลยใช่ไหมครับ ก็ในการตัดกรอบดีครับ นี่พอเพิ่มรูปภาพที่เราที่ใส่แล้วใช่ไหมครับ ในการเขียน prompt นะครับเขาเรียกว่าป้อนคำสั่งนะครับ ก็ตอนนี้ผมเตรียมมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พอนี้เสร็จใช่ไหมพอเขียนคำที่เราต้องการ อยากต้องการที่ภาพที่จะใส่ก็พอหลังจากที่ใส่เสร็จใช่ไหมครับ โอเคนะครับ พอพวกข้อความพวกอะไรที่เราต้องการที่จะใส่พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็จะมีให้ใช้โมเดลเวอร์ชันนะครับ ก็ที่โมจะใช้ 73 Alpha Turbo นะครับ พอที่เสร็จก็สามารถตั้งระยะเวลาพวกวิดีโอได้นะครับ พอที่เสร็จก็ในการ generate นะครับ ก็จะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ พอ generate เสร็จใช่ไหมครับ ก็ลองลิงก์วิดีโอเลยครับ แล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นภาพนิ่งสามารถให้เป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ พอหลังจากที่เราในการสร้างวิดีโอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถดาวน์โหลดหรือโหลดเป็นคลิปภาพได้นะครับ หรือสามารถ upscale 4K แต่ว่ามันจะใช้ N เครดิตนะครับ ในการใช้ 20 นะครับ เพราะตัวนี้มี 165 นะครับ ในการใช้ N เครดิตนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ